เดี๋ยวซันจะเดินเดินขึ้นไปด้านบนนะ เดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างหาข้าวกินก่อนทุกคน เชสเตอร์ เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ คือถ้าแบบว่าไม่มีอะไรกินก็อาจจะขึ้นไปกินด้านบนเนาะ อุ้ยเชสเตอร์ก็ เมนูน่าสนใจเนอะดิ ไข่กุ้งไข่กุ้ง นี่มีแบบว่าไก่ fry ชาไทยตามมือนะ เขา X กันเขา X กัน นั่นด้านหลัง อันนี้คือเป็นแบบชั้นหนึ่งเลยนะ เข้าประตูเข้ามาปุ๊บก็มาเจอตรงบริเวณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลานโปรโมชั่นนะ ก็จะมีการจัดงานจัดอะไรต่างๆ อันนี้คืออยู่ที่ชั้น G นะครับ ขึ้นไปชั้นบนก็เป็นชั้น M นะ ตอนนี้คืออยู่ชั้น G อันนี้แบบเดี๋ยวเดิน พาเดินเล่นๆเล่นๆแบบขำๆนะตอนนี้ แมคโดนัลล์นะฮะแมคโดนัลล์นี่ก็ เป็นแบบ รู้กันอยู่แล้วนะว่ามีอะไรบ้างอุ้ยนี่ชุดร้อยสามเก้า เก้าเก้าห้าสิบเก้า แมคโดนัลล์สามารถที่จะแบบว่ามากดเนี่ยข้างด้านหน้าเขาก็กดเลือกกันเอง Eve and Boy Power Mall มีการจัดแบบว่าคุยขายเกมด้วย พี เอส ไฟว์ เค เอฟ ซี นะครับ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้เอง เค เอฟ ซี ตรงนี้ก็ เขาก็พัฒนาแล้วนะ เค เอฟ ซี อ่ะ <laughs> คือสามารถที่จะแบบมากินแล้วก็นั่งชาร์จแบตได้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้เขามีจุดชาร์จแบตให้นะ นี่อันนี้คือที่เราจะมากินบ่อยมากเลยก็คือไอศครีมของที่นี่นะ มอสเบอร์เกอร์คือเราจะไม่ <laughs> เราจะเขาเป็นมอสเบอร์เกอร์นะชื่อเขาอะแต่ว่าเราอะจะมากินมัทฉะเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนมากเราจะมากิน อ่ะไปเปลี่ยนสิเปลี่ยนรูปเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก อ่าเนี่ยเนี่ยคืออ่าเห็นไหมเขามีเบอร์เกอร์เบอร์เบอร์เกอร์เบอร์ใจเบอร์เกอร์เบอร์กรอบ เนี่ยเห็นไหมสองเก้าเก้าสองหกเก้าอันนี้ก็คือมอสเบอร์เกอร์แต่ว่าสิ่งที่เราแบบชอบมากินของเขามากๆเลยก็คือไอศครีมนะครับไอศครีมของเขาก็จะเป็นว่านมฮอกไกโดอะไรเงี้ยยี่สิบบาทเองราคาไม่แพงมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้อุ้ย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นี่ตอนนี้ถัดจากเอ่อ อุ้ยอันนี้ก็น่ากินถัดจากที่มอสเบอร์เกอร์ก็เป็นคาเฟ่อเมซอนนะครับสาขานี้ก็จะยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงเนาะสาขาแบบของเดอะมอลล์สเวนเซ่นนะครับแล้วก็เอ่อเนี่ยสเวนเซ่นมีสองฝั่งโอ้ใหญ่โต อลังการอยู่ด้วยล่ะ ออกจากโอ้นี่อันนี้ก็คาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งที่นี่คาเฟ่นี่นะฮะ เขาก็คือแบบว่ามีหลายจุดนะ ตามห้างตาม ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ก็มีนะอันเนี้ย อันนี้คือเป็น กลูเมอีทนะครับก็จะเป็นว่าโซนอาหารของ เดอะมอลล์บางกะปินะครับเนี่ยด้านในก็คือมีร้านอาหารมากมายหลากหลายนะครับ feel แบบว่าร้านอาหารด้านนี้เป็นดงดงดงกินะครับดงดงดงกิก็คือ ของเยอะมาก <laughs> เมื่อก่อนเราก็มาช้อปปิ้งไปแล้วทีหนึ่งนะ พามาช้อปปิ้งอยู่นะ ถ่ายถ่ายไปแล้วด้านในอะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ของกินเยอะอยู่ นี่ดงดงดงกิ ด้านนี้ ดงดงดงกิก็คืออยู่ชั้น ดงกิก็คืออยู่ชั้น G นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินแบบ ไปทางนี้ เนี่ยเห็นไหมด้านนี้ก็มีแบบว่าร้านอาหารทองสมิธก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม แอนตี้แอนทองสมิธ คนมากินก๋วยเตี๋ยวเยอะนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว ทองสมิธ เนี่ยมันน่าจะแบบว่าหมดแล้วอะโซนที่เป็นโซนอาหารโดยตรงอะเนาะ นู่นด้านในด้านในรู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นโซนของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เดี๋ยวลองเดินดูแบบนิดหน่อย นี่ อันนี้คือเราเดินมาโซนด้านหลังแล้วนะ คือแบบว่าเดินมาก็เป็นร้านแว่นร้านอะไร เดี๋ยวไปเดินดูด้านนี้นะ อ๋ออันนี้เป็นเป็นของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแล้วก็มีแบบโซนอาหารเล็กน้อยอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนะเขาจะทำโซนอาหารอยู่ตรงนี้เยอะมากแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหน้าเป็นแบบโซนอาหารแบบจริงจัง นะประมาณนี้ทุกคนด้านหลังคือเป็นแบบโซนอาหารแบบเล็กๆน้อยๆและไม่ได้จริงจังมากนะครับ เดลิควีน เดลิควีนชาไทยอุ้ยขนม ขนมปัง อุ้ยขนมปังก็น่ากินมากเลย นี่เดินมา เดินมาด้านหลังเลยนะ ด้านในเนี่ยเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวเราพาแบบเดินดูบรรยากาศกันนะนี่ชั้น G อยู่เลยนะ อันนี้ ซาลาเปา ขนมบ้านอัยการนะครับ ขนมเยอะมากปังสยามก็อยู่ทางนู้น บองชูอันนี้ก็เป็นแบบ ร้านขนมปังเหมือนกันบองชู อืม เดินมาหลังสุด ถ้าหมดแล้วเนี่ยเป็นอ๋อคิสปี้ครีมก็อยู่หลังสุดเลยเนี่ยคิสปี้ครีมอยู่ด้านในนะฮะ เห็นปะ เนี่ยโซน ถ้าใครจะกิน มีที่นั่งกินด้วยนะ โอ้น่าน่ารักจังเลยอ่ะคือร้านด้านในมันจะเป็นแบบร้านน่ารักน่ารักก็คือเหมือนแบบซื้อ take away ก็คือแบบซื้อแล้วก็กินแล้วเอาไปกินบ้านอะไรเงี้ยนะก็อาจจะไม่ได้แบบว่านั่งกินที่ร้านโดยตรงนะด้านในนะเมื่อก่อนนะตรงนี้จะเป็นแบบโซนนั่งนั่งกินเป็นของท็อปอะไรเงี้ยนะ ไม่ อาจจะเป็นของ ของเดอะมอลล์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะอยู่แบบติดกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะ คราวนี้เขาก็ ย้ายไปอยู่ด้านหน้าก็คือเป็นโซนอาหารแบบจริงจังไปเลยนะทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวขึ้นไปได้อุ้ย มีอันนี้ด้วยอ่ะมีแหนมเนืองด้วยอ่ะ แหนมเนือง ชุดเท่าไหร่ อู้ อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าเดินวนแบบรอบเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอ่อเราอะพามาเดิน เดอะมอลล์บางกะปินี้รู้สึกประมาณสองรอบแล้วนะทุกคน <laughs> ถ้าใครแบบจะดูละเอียดละเอียดหรือว่าดูเยอะๆที่แบบว่าพาเดินรอบก็อาจจะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะตอนนี้ซันก็เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปหาข้าวกินนะเดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศก่อน อันนี้คือเป็นชั้นเครื่องสำอาง เราต้องไปขึ้นทางฝั่งนู้นหรือเปล่า เราต้องไปขึ้นทางหลัง โซนนี้มันจะเป็นโซนของทางเอ่อ โซนของทางเดอะมอลล์นะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าโซนตรงนี้เป็นเดอะมอลล์หมดเลย ขึ้นไปก็คือจะมีแบบพวกขายของขายสินค้าอะไรทั่วไปนะ นี่เราต้องออกมาทางนี้เพื่อไปขึ้นประตู ไปเพื่อไปขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็ ขึ้นไปด้านบนกัน อุ้ยอากาศเย็นเย็นคือตอนตอนมาถึงใช่ไหมแล้วก็เดินแบบเดินเล่นๆข้างนอกนี่คือแดดร้อนมากเหงื่อแตก พอเข้ามาในเดอะมอลล์แบบโอ้โหแอร์แบบว่าเย็นเยือกมาก เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินเล่นกันทีหลังนะครับ อู้รถ เนี่ยตอนนี้เราแบบมาขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะมีแบบร้านหลายอย่าง อันนี้จะเป็นเอ่อคลินิกนะครับ ชั้นนี้ เราต้องขึ้นไปชั้นบนนี่นี่นี่เราต้องขึ้นไปชั้นบนตรงนี้เลยนี่เห็นไหม มันจะเป็นชั้นโซนอาหารนะครับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อยู่ชั้นสอง Power Mall ชั้นสองนะครับ อยากจะมา ดี ไอ วาย ก็มาชั้นสองได้เลย Big Camera Miniso อืม เนี่ยชั้นสองนี่คือของขายเยอะแยะเลย มีคาเฟ่ มีอะไรด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไปหาข้าวก่อน ข้าวกินก่อน ตอนนี้คือสี่โมงเย็นจะห้าโมงเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน <laughs> ทุกวัน คือตื่นก็เที่ยงไง ตื่นบางทีก็เที่ยง แล้วก็นอนเล่นนอนนั้นกว่าจะแบบได้กินข้าวก็คือสี่โมงห้าโมงเย็น มื้อแรกนะ แล้วก็มื้อสุดท้ายของวัน เพราะว่ากินวันละมื้อเท่านั้น คือที่ทุกคนเห็นว่า เอ้ยเราก็กินขนมกินขนมอะไรเงี้ย ก็คือเราก็กินเสริมไป <laughs> เพราะว่าเรากินข้าวแค่แบบมื้อหนึ่งวันหนึ่งมื้อ เราก็อาจจะมีกินขนมเสริม เสริมแบบความหวานในร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยไอศครีม นี่ด้านนี้คือชั้น อันนี้คือด้านนี้ชั้นสาม ยูสุลาเมนอู้ด้านนู้นเป็นแบบโรงภาพยนตร์ ครั้งที่แล้วก็พามาเดินแบบว่าเฉพาะชั้นสามไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ย อันนี้ก็คือแบบมาเดินอีกหนึ่งรอบ ซิสเลอร์โอ้โห ซิสเลอร์คนเยอะแน่ เชื่อได้เลย เนี่ยคนเต็มแน่ หรือว่าถ้าแบบไปกินได้ก็คือกินซิสเลอร์ได้นะทุกคน เพราะว่ามันแบบ ราคาไม่แพง เนี่ยวันนี้นะรู้สึกเขาจะมีโปรโมชั่นเลยนะ วันที่เรามาโหคนเต็มร้านเลย แล้วคนก็รออยู่ด้านหน้าอีกเยอะแยะ อู้ฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์แลนด์นี่เปิดแล้วนะนั่น ปกติคือฮาร์เบอร์แลนด์มันจะยังไม่ได้เปิดโออิชิชาบูชิอากะ เซกิอะไรเงี้ยนะอัมพวา ร้าน เอ็ม เค ร้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าแบบ เขา มีอะไรอีก นี่คือ The Mall บางกะปิ นี่ฮาร์เบอร์แลนด์โอ้โหเป็นโซนเด็กเด็กน้อยนะ เด็กน้อยชอบ โอ้โห วัยรุ่นสูงไม่ถึงร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่ที่นี่กันเยอะ อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปนี้อันนี้คือด้านนี้คือเป็นสวนน้ำนะครับ นะเห็นไหม ท่านนี้เป็นสวนน้ำ ด้านบนฮาร์เบอร์แลนด์สวนน้ำ แล้วก็เป็นแบบจุดเล่นของเด็กๆเนาะ บุญตงกี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร กินอะไรดีอะอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ <laughs> อาหารญี่ปุ่น เอ๊ แต่ว่าคือประเทศไทยนี้ในห้างนี่ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่คือยืนหนึ่งเลยนะ <laughs> เพราะว่าเยอะ <laughs> คือเดินไปเนี่ยเห็นไหม ร้านอาหารญี่ปุ่นแบบเต็มเลย แซ่บเกินต้านอ๋ออันนี้ก็เป็นแบบว่า ร้านมะละกอร้านต้มยำ ร้านอะไรไม่รู้ ไหนดู นี่ยาโยอินะฮะ ยาโยอิด้านนู้นก็เป็น เอ็ม เค เอ็ม เค บาร์บีคิวฟูจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กินอย่างดีนะ กินฟูไหม <laughs> คือแบบ ฟูเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่ากันตายมากเลยพูดเลยคือเวลาแบบนึกอะไรไม่ออกกินอะไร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 กินฟู เพราะว่ามันเงียบ คือเหมือนแบบมันเงียบมันใช้เวลาแบบนั่งอยู่คนเดียวนิ่งๆได้แบบว่าไม่ต้องวุ่นวายกับใครอะไรเงี้ยถ้ากินฟูนะ อันนี้คือบาร์บีคิวพลาซ่า คือแบบเนี่ยร้านฟูเห็นไหมร้านฟูเขาจะบอกว่าเงียบๆสบายๆนั่งไปเถอะคนเดียวอยากทำอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ย เปปเปอร์ลัน ร้านป้อนโอ้ร้านชื่อน่ารักจังชื่อป้อน โมโม่พาราไดซ์อยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยหรือเราจะกินฟู กินฟูดีกว่านะ เห็นไหม อันนี้คือบรรยากาศ ร้านนะฮะ เนี่ยแหลมเจริญซีฟู้ด หรืออะไรต่างๆนานา อ่ะเดี๋ยวเรา ดูก่อนขอดูก่อน ด้านนึงก็มีโมโม่พาราไดซ์แล้วก็เป็นแบบจุดเล่นกินฟูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละไป เนี่ยหนึ่งท่านจบจบ เนี่ยเห็นไหม อุ้ยแต่เราไม่ได้เอาตังค์มาเออไม่เป็นไรสแกนได้ อืมอยากกินอันนี้จังเลย เราจะเป็นเราจะมีเมนูแบบว่าเมนูเขาเรียกอะไรเมนูแบบ กันตายของเราเลยนะ ก็คือหมู ไหนวะเดี๋ยวเราให้ดูเมนูกันตายของเรา ไปดูข้างในแล้วกันเนาะ ไป นี่คือเมนูกันตายของเรานะหมูชุดหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดครับนี่ เวลาไม่มีอะไรกินก็จะกินอันนี้หรือไม่อย่างนั้นก็เราก็จะกินชุดหมูผัดซอสแอตนิกซึ่งซอสแอตนิกคืออะไรก็ไม่รู้แต่ก็กินมาแบบว่านานแล้วเนี่ยสองเมนูนี้อยู่ติดกันเลยแล้วก็ถ้าแบบวันไหนหิวมากๆหิวมากๆๆๆๆๆนะก็จะกินแบบ ไหนอะ ก็จะกินนี่ก็จะกินชุดนี้ หมูเอ่อข้าวห่อสไลด์รวมนะสองร้อย ถ้าสมมติว่าเรากิน เรากินชุดนี้แล้วก็กินน้ำขวดหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าบาท <laughs> ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวลงไปเล่นกัน ตอนนี้เราก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โอกระจูอยู่ฝั่งด้านนู้น มีร้านค้าเยอะแยะเลยอันนี้คือชั้นบนสุดแล้วนะครับและนี่ก็เป็น เอ็ม ซี ซี Hall เดี๋ยวลงไปเดินเล่นข้างล่างนิดหน่อยก่อนที่จะไปเดินแบบตลาดตะวันนาเนาะ อันนี้คือแบบว่าพามาเดินเล่นๆที่เดอะมอลล์บางกะปิ ก่อนที่เรา จะไปที่อื่น นี่ นี่คือ ชั้นสาม ไปแล้วลงชั้นล่างกันดีกว่า โอ้ ลงมาชั้นสองเจอมินิโซ บิ๊กคาเมล่า แต่ว่าแบบน่าจะชั้นหนึ่งมันน่าจะมีอะไรเดินดูมากกว่าเนาะ นี่ร้านอะไรอ่ะ อ๋อชั้นนี้มันจะเป็นแบบ feel อิเล็กทรอนิกส์เนาะ ร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลย ดู ชั้นชั้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเออ เขาเรียกอะไรคลินิกเนาะ แล้วก็ร้านขายของทั่วไปนู่นชั้นล่างชั้นล่างหน้าเดิน ไปเดินเล่นชั้นล่างดีกว่า บรรยากาศดี ดู นี่ คือชั้นสองชั้นสามมาเป็นชั้นโซนอาหารแล้วก็โรงภาพยนตร์ชั้นสองตัวนี้จะเป็นชั้นพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยร้านตู้มือถือร้านอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างดีกว่า ไปเดี๋ยวลงด้านล่างกันดีกว่านะครับ จากชั้นสองไปชั้นหนึ่ง ลองไปดูว่าแบบชั้นหนึ่งก็จะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า เนี่ยชั้นสองมิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนาะ จริงมันมีพื้นที่เยอะไง เราก็เลยเดินไม่หมดหรอก <laughs> คือ ไดโซไดโซอยู่ชั้นหนึ่ง โอ้ไดโซแบบไปเดินเล่นไดโซก่อนไปหาซื้อของไปดูของใช้แบบ <laughs> จุกจิกจุกจิก เฮ้ยมูจิเขาเปิดแล้วนะ มีคาเฟ่มูจิอยู่ด้านล่างด้วยนะ นี่พัดลมไดโซ เฮ้ยของน่าช้อปปิ้งจ้ะ ไปดูละไปดูมูจิดีกว่าไปหาช้อปปิ้งอันนี้คือ ชั้นเนี้ย ชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีนี่ไงชั้นหนึ่งมันก็จะมีแบบพวกร้านค้าแบบว่าทั่วๆไปเนาะ นี่ก็จะมีแฟชั่นเครื่องประดับ Adidas Body Glove มี หลายอย่าง จี คิว นู่นนี่นี่ มี ไอ ที มีร้านอาหารและเครื่องดื่มอ๋อมีแบบพวกร้านอาหารอินทนินอินทนินก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยตรงนี้ กิจกรรมความบันเทิงเกมสตาร์ท มีแบบว่าคลินิกความงาม ก็จะรวมๆกันในคลินิกความเนี่ยอินทนินอยู่ตรงนี้ เนี่ยไปดูพาพาไปเดินดูแบบน้อยหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวลงไปดูมูจิ เนี่ยเห็นไหมคลินิกความงาม อินทนินอยู่ตรงนี้ เนี่ยคลินิกความงามหมดเลย ยาวๆไป เอาเดี๋ยวเราเดินไปนู้นดีกว่าเดินไปแล้วก็ค่อยเดินย้อนกลับ เดินย้อนกลับชั้นล่าง แต่ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับฝั่งทางซ้ายมือก็เป็นคลินิกนะฝั่งทางขวามือตอนนี้ก็จะเป็นร้าน ขายเสื้อผ้าทั่วๆไป กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะเยอะแยะ อืม นี่ ด้านนู้นด้านนู้นจะเป็นแบบของโซนเดอะมอลล์นะครับ อ๋อ โหนี่แบบ ร้านค้าเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองไปเดินดูตรงนี้ นี่เดอะมอลล์อันนี้คือจุดข้างหน้านี้ก็หมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ มุชิมุชิบาจา อ่ะเดี๋ยวลงไปดูชั้นล่างดีกว่าอยากไปแบบ ดู ชั้นล่างสุดอะ ไปดูปลา นี่ชั้นหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นชั้น M ใช่ชั้น M ชั้น M ก็จะเป็นขายสินค้าทั่วๆไปนะพวกเสื้อผ้า Gentlewoman เนี่ย เสื้อผ้า เอ่ออาจจะมีแบบว่าคลินิกคลินิกอะไรรวมนิดนึง Starbucks Starbucks มีแบบประมาณ สามสาขานะที่เนี่ย <laughs> เยอะมาก นี่นี่นี่ให้ให้ดูแบบชั้นอันนี้ชั้น M นะครับ มาดูบรรยากาศชั้น M กัน โอ้ อันนี้เห็นไหม ชั้น เอ็ม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านขายของทั่วๆไปเลยทุกคน เดี๋ยวบรรยากาศชั้น เอ็ม ลงไปชั้นชั้นหนึ่ง <laughs> ชั้น G ดีกว่า เพราะว่าชั้น G แบบว่ามันแบบไปดูนกไปดูไก่ไปดูปลา ไปดูไก่ ไปดูก็เอาไก่มาไหนมันมีแต่นกกับปลา อืม นี่บรรยากาศเนี่ยถ้าชั้น G อ่ะด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นร้านทองหมดเลยร้านทองเยอะมาก เข้ามาปุ๊บก็เจอเลยเนี่ยอันนี้ร้านเพชร ร้านเพชรเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบว่าโซนกิจกรรมนะครับชั้นชั้น G นะโซนกิจกรรมเสร็จปุ๊บแล้วก็ ถ้าเดินไปทางซ้ายมือก็จะเป็นโซนอาหารแล้วก็ถ้าเดินตรงมาก็จะเป็นแบบโซนทองร้านทองร้านอะไรอย่างงี้นะเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ว่าชั้น G มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูว่าแบบชั้น G มีอะไรเนี่ยแฟชั่นและเครื่องประดับร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านทองและเพชรความงามสุขภาพ ไอ ที แล้วก็มีพวก ร้านเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านทองเนี่ยร้านทองยาว ยาวจาก ปากทางเข้า ตรงนี้เป็นโซนร้านเพชร อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านทั่วไปเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ดีกว่าเราจะพาไปดูนก นกกับปลา พาไปดูนกกับปลาเนี่ยร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะเขาทำแบบเป็นโทนขาวแล้วก็วางขนมแบบ น่ารักน่ารักอ่ะ ดูน่ากิน อันนี้คือ แอปเปิล นะนะจะยังไม่ได้เปิดนี่มาดูตรงนี้ทุกคน อุ้ยปลา มีปลาตัวใหญ่ไหม อันนี้คือแบบ มีที่นั่งพักผ่อนมีที่นั่งเล่นอะไรเงี้ยได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า เจอ น้องปลาอยู่ไหนปลาตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ยทำไมแบบ น้ำนิ่งจังเลย อุ้ยนู่นทุกคนปลาใหญ่ ปลาตัวปลาตัวใหญ่ด้วยนิ่งมากเลย ไม่ขยับเลย โอ้ ประมาณนี้ ไอ้ด้านใน ด้านในเหมือนเป็นร้านกาแฟ นี่ อุ้ยร้านกาแฟ หมดละ เอร้านกาแฟที่เราจะกินล่ะ ไม่มีนะ <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ อันนู้นเป็นแบบ อ๋อวัดสันวัดอะไรเงี้ย อันนี้คืออันนี้คือชั้นชั้นล่างแหละเมื่อกี้เราเดินไปฝั่งเราเดินมาฝั่งนู้นแล้วตอนที่เราจะขึ้นชั้นสามเดี๋ยวตั้งแค่งั้นเราก็เดินไปทางนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอันนี้เราไปดูมูจิดีกว่าเมื่อกี้มูจิอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เนี่ย น้องนกไม่อยู่ นกเหมือนเขาน่าจะเอานกออกไปเพราะว่ามันเสียงดังแน่เลยอะ เพราะว่าปกติมันจะได้ยินเสียงแบบ แกวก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  เสียงนก แต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่มีแล้วอะ อุ๊ยปลา นี่ปลาตัวผู้ล้วน ปลาครับ <laughs> ปลาตัวผู้ล้วนนะบ่อบ่อตัวนี้มีแต่ตัวผู้เพราะว่าเป็นปลาครับ <laughs> อ่า โอ้นี่ไงมูจิ ไปกินกาแฟที่แบบมูจิก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปเดินแบบตรงตะวันนาตะวันนาตรงนั้นก็ของกินเยอะมากเลยนะ คือตอนนี้กินกินข้าวมาก็ แน่นอยู่ ยังไม่อยากแบบ กินอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกระเพาะจะเต็มก่อน มันจะกินไม่ได้ มูจิเนี่ยคาเฟ่มูจิ คือด้านในก็จะมีแบบว่าขายของเหมือนสาขาอื่นทั่วไปแหละแล้วก็ มีแบบคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้สามารถที่จะมาดื่มกาแฟมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆมานั่งเล่นมาแบบดื่มน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ เห็นไหม คาเฟ่มูจิ อันนี้ก็คือเดินย้อนกลับมาทางทางเดิมนะเนี่ยเมื่อกี้ที่เราผ่านทอนสมิธไปชั้นบนใช่ไหม จริงๆคือแบบแต่ละชั้นมันก็จะมีแบบว่าขายของเป็นแบบเป็น plan อยู่แล้วเนาะ ชั้นนี้ก็คือจะเป็นแบบขายทองแล้วก็โซนอาหารโซนร้านอาหารอะไรต่างๆแล้วก็เป็น Gourmet Eat ก็คือเป็นแบบโซนขายอาหารนี่นะ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปแบบนี่ไง ดองกี้ดองกี้ไปหา ไปหากินอะไรดีอะเนี่ยไปกินไอเอาไปกินไอติมตรงนั้นดีกว่า เราไปกินไอติมดีกว่าไอติมที่เราบอกว่ามอสเบอร์ <laughs> กินไอติมบอกว่ามอสเบอร์ดีกว่าเป็นไอติมฮอกไกโดอุ้ย เฮ้ยนี่สบู่แพะ เราซื้อไปจะซื้อไปถูอยู่นะก็นิ่มดีอยู่นะ เอ้ยนอกจากสบู่แพะมันก็จะมีครีมด้วยนะทุกคน อันนี้คือดองกีนะครับดองดองดองกีอยู่ข้างในนะฮะ เคยพามาแล้วไปค้นดูนะ เรามีคลิปพาเดินทั่วดองกีอยู่อุ้ยคาเฟ่อเมซอนอุ้ยมันเริ่มมืดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนั่งกิน กินอะไรเนี่ยอุ้ยทำไมมีตังค์สดเลยอะ <laughs> ไม่ไม่มีเงินสดเลยอะมีเออมีอยู่ยี่สิบบาท เดี๋ยวไอเดี๋ยวกินไอติมเนี่ยนี่เขามีไอติม แบบนี้ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่ชั้น G นะครับจุดแรกที่เราพามานะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อนะ นี่มีบิวเทรียมมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นนี้ดีกว่าคือฝั่งนี้เรายังไม่ได้มาไงก่อนหน้านี้ โอ้คนเยอะมากเลยโอ้ยในในบิวเทรียมคนก็เยอะมากเลยฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแบบโซนอาหารโซนดองกินะฮะที่เราเดินไปก่อนหน้าตอนนี้ขึ้นมาปุ๊บ โอ้ อี เอส พี เป็นโอ้เป็นแบบขายเสื้อผ้าขายอะไรเงี้ยเนาะ Just Paul ไง ร้าน Just Paul แต่ว่าบางร้านก็ยังแบบว่าอยู่ระหว่างการแบบตกแต่งอยู่ อืม จุดจุดล่าง ไป อันนี้คือถ้า มาชั้นนี้ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นชั้น M นะฮะ มันจะมีชั้น G ชั้น M หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม Studio เซเว่น นี่ เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo อยู่แถวๆเดียวกันเลย นี่เยอะแยะเลย เฮ้ย Uniqlo Uniqlo สาขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่ไง Uniqlo Uniqlo แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม นี่ Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม หมด ชั้นบนนี้อันนี้คือรู้สึกว่าชั้นนี้จะเป็นแบบว่าชั้นขายสินค้าขายเสื้อผ้าทั่วไปนะทุกคน โซนนั้นก็จะเป็นแบบพวกเครื่องสำอาง อันนี้คือเป็นโซนเดอะมอลล์ เอช แอนด์ เอ็ม ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูชั้น ถัดไปซิ ว่ามีอะไรก่อนที่เราจะเดินออกไปด้านนอก ร้านค้าเขาก็ปรับให้มันเป็นแบบว่า feel แบบ ทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าโทนอันนี้นะ โทนโทนขาวแดงเนาะ เนี่ยมันเป็นแบบขาวดำแดงอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็น โซนของ เอ่อ ลานโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีแบบว่าจัดงานจัดกิจกรรมต่างๆตลอดเวลาอยู่ตรงนี้ นี่เลย นู้นด้านบนก็คือเป็น ร้านต่างๆนานา อ่ะเดี๋ยวลอง ลองเดินลองไปขึ้นตรงนี้ดีกว่า ตรงจัสปาแล้วก็ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น ชั้นข้างบนก็เป็นเสื้อผ้า ตอนนี้คือขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งนะครับ อ๋อด้านนู้นก็จะเป็นแบบโซนขาย เสื้อผ้าของ เดอะมอลล์นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนด้านนอกที่เป็นร้านขายของแบรนด์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมาย Adidas Ripco เอ่อ Nitori เนี่ย ด้านบนก็เป็นแบบศูนย์บริการของมือศูนย์บริการมือถือด้านข้างหน้านะครับหน้าห้างแล้วก็ ชั้นสองเนี่ยชั้นสองก็จะเป็นศูนย์บริการมือถือต่างๆเต็มเลยด้านบน นี่ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นพาขึ้นไปดูชั้นบนนะฮะว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้างนี่เลย อ๋อเนี่ยพอขึ้นมาอันนี้คือแบบ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ศูนย์บริการซัมซุงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนเดอะมอลล์เป็นของเล่นเนาะ อันนี้ก็ธนาคารนะฮะ ธนาคารกรุงเทพ ยู โอ บี ที ที บี อะไรเงี้ยธนาคารยาวไปนู่นเลย ศูนย์บริการมือถือ ไปเดี๋ยวเราเดินดู เนี่ย feel แบบ เดอะมอลล์บางกะปิ ปรับปรุงใหม่ ก็เขาก็ใช้แบบ โครงสร้างเดิม แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เลย อ๋อชั้นสาม ชั้น อันนี้ชั้นสองนะ นี่เลยนะครับอู้ เวลานี้ก็สวยจังเลย นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ฝั่งด้านนี้ซูชิโร่ ชั้นบนนี้ก็จะเป็นพวกชั้นธนาคารนะฮะถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นธนาคารนะครับ แล้วก็ชั้นด้านในหน่อยก็จะด้านในหน่อยก็จะเป็นพวกของเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ มือถือเครือข่ายมือถืออะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างละ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ ทุกคนก็คืออันนี้อันนี้คือไปเดินเล่นด้านในมานะแล้วก็นี่เป็นบริเวณด้านนอก แล้วก็อยู่ด้านหน้านะครับ จะมีแบบป้ายรถเมล์มี ไฟตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงเย็นนะไฟก็เริ่มติดแล้วก็เริ่มเปิดไฟสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวฉันก็จะไปเดินเล่นที่เอ่อตะวันนาแล้วนะครับ ทุกคนเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย